สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกุล วรอัศวโภคิน ดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนพาณิชย์ชีวอุปถัมภ์ ตำบลเจดีย์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมานำเสนอผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะที่เกิดจากการจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ในหน่วยต้นไม้ที่รักเรื่องชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ โดยดิฉันนะคะจัดกิจกรรมนะคะตามรูปแบบ Active Learning นะคะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นสำคัญ เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เรียนรู้จากการเล่นนะคะ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมเนี่ยนักเรียนสามารถปฏิบัติได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ดังนี้ค่ะ ค่ะข้อที่1นะคะเด็กสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ได้คิดเป็นร้อยละ 85.18 ค่ะ ข้อที่ 2 เด็กสามารถเล่นทำกิจกรรมและปฏิบัติต่อผู้อื่นได้อย่างปลอดภัยตลอดทั้งกิจกรรมได้คิดเป็นร้อยละ 100 ค่ะ ข้อที่ 3 เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างสนุกสนานตลอดทั้งกิจกรรมได้คิดเป็นร้อยละ 96.29 ค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมนะคะมีเด็กที่ผ่านการประเมินจำนวน 9 คนจากเด็กทั้งหมด 9 คนค่ะคิดเป็นร้อยละ 100 ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์การประเมินคือจะต้องมีนักเรียนผ่านในระดับคุณภาพ 2 ขึ้นไปแปลความหมายคือปฏิบัติได้เป็นครั้งคราวขึ้นไปค่ะ ค่ะจากระบบ DMC นะคะของโรงเรียนพาณิชย์ชีวอุปถัมภ์ในปีการศึกษา 2567 เนี่ยมีข้อมูลนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จำนวน 10 คนค่ะแต่ได้มาทำเรื่องย้ายออกนะคะหลังจากที่บันทึกข้อมูลไปแล้วเนี่ยในระบบ 1 คนทำให้ในปีการศึกษา 2517 เนี่ยภาคเรียนที่ 1 ดิฉันนะคะมีเด็กในระดับชั้นอนุบาล2เนี่ยจำนวน 9 คนนะคะแต่ในคลิปการสอนที่ท่านคณะกรรมการที่ได้เห็นนะคะจะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยในคลิปเนี่ยทั้งหมด 8 คนเพราะว่าในวันที่เราบันทึกวิดีโอกันนะคะมีเด็กป่วยกระทันหันจำนวน 1 คนค่ะแต่หลังจากที่เด็กคนนั้นนะคะที่ป่วยเนี่ยหายดีแล้วในวันถัดมาดิฉันก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะตามแผนการจัดประสบการณ์เนี่ยในหน่วยต้นไม้เนี่ยร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนซึ่งประเมินนะคะประเมินเด็กคนนี้ตรงไปตามสภาพจริงตามเกณฑ์ตามจุดประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ในแผนการจัดประสบการณ์ในหน่วยต้นไม้ค่ะ
เอาอีกเอาอีกเอากล่องอื่นอีกกล่องอื่นอีกอ่ะเก็บใส่ที่เดิม โอเค อ่ะหยิบกล่องต่อไป เปิดดูได้เลขอะไรครับ
สี่
ได้เลข4อ่ะคราวนี้ไปดูซิว่าเลข4มันตรงกับภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรครับ
ใบไม้
อ่ะอยู่ส่วนไหนของต้นไม้ ส่วนไหนเอ่ย ใช่ถูกต้องเก่งมากอ่ะกล่องต่อไป เอาให้ครบทุกกล่องเลยดูซิว่าแมนยูจะรู้จักทุกส่วนของต้นไม้ไหม หยิบกล่องต่อไป เปิดออกมาเป็นภาพอะไรครับ ภาพอะไร
ค่ะจากการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะเรื่องชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ดิฉันก็ได้มีการสังเกตพฤติกรรมนะคะแล้วก็ทำการบันทึกผลการประเมินตามจุดประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ในแผนการจัดประสบการณ์นะคะโดยสังเกตพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมานะคะสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนที่นักเรียนแสดงออกมาได้แก่การบอกเล่าเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ที่เด็กๆรู้จักและก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
อันนี้ต้องรู้จักแน่นอน ต้องรู้จักแน่นอนเลย ต้นอะไร ต้นอะไรคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอันนี้มีสีอะไรคะ สีแดงนั่นเอง ภาพแรกที่เบนเทนถือคือภาพของอะไร รากนั่นเอง เหมือนกับตรงไหนของต้นไม้ เหมือนส่วนไหนเอ่ย ตรงไหน เบนเทนชี้เพื่อนดูซิ ตรงไหน เก่งมากเลย ดูหน้าตาเหมือนกันไหม อันเนี้ยครูก๊อฟจำลองต้นไม้ให้พวกเราดู อันนี้เหมือนพื้นดินไงคะ และอันนี้คือใต้ดิน รากเนี่ยจะอยู่ในใต้ดินนะคะ ในใต้ดินตรงนี้มันจะชัยลงไปในใต้ดินนะคะ มา
เด็กๆเล่นทำกิจกรรมและปฏิบัติร่วมกันกับเพื่อนได้อย่างปลอดภัยผ่านกิจกรรมที่ครูจัดขึ้น
เอพิวกับก้าวเลือกกล่องสุ่ม1กล่อง แล้วเปิดดูว่าในกล่องมีเลขอะไรนะคะ พร้อมไหม เลือกกล่องสุ่ม1กล่อง เอากล่องไหน1กล่องลูก1กล่อง1กล่อง เปิดดู เอาแค่กล่องเดียว เอาแค่กล่องเดียว เอาแค่กล่องเดียวจะเอากล่องไหน เอากล่องไหน เอากล่องไหน เอากล่องนี้ กล่องนี้ใช่ไหมคะ หันไปให้เพื่อนดู ได้เลขอะไรครับ หันไปเพื่อนดู ได้เลขอะไรครับก้าว เลขอะไรครับ เลข2 เลข2อ่ะ ก้าวกับเอพิว หาภาพที่เป็นเลข2ภาพไหนเอ่ย ภาพไหน หยิบไป หยิบไป หยิบไปเลย หันให้เพื่อนดูสิคะ คือภาพของอะไร ก้าว ก้าวค่ะ ต้นอะไรคะ ลำต้น ไปชี้สิคะว่าส่วนไหน
เด็กๆมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ครูจัดขึ้นอย่างสนุกสนานตลอดทั้งกิจกรรมค่ะ
ทั้งหมดตบมือหนึ่งครั้ง จับหัว ไหล่ เอว ตัก ตบ
ชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมา2นิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมา4นิ้ว แมงมุมมันไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมา5นิ้ว พนมมือเป็นดอกบัว ดอกบัวอะไร ดอกบัวตูม โอเค พร้อมไหมคะ อ่ะ ค่อยๆนั่งลงช้าๆ เดี๋ยว นอกจากนี้นะคะ เด็กยังได้มีการแบ่งกลุ่มนะคะ จับคู่กับเพื่อน เพื่อค้นหาคำตอบ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ มีการทำใบกิจกรรมได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ซึ่งในใบกิจกรรมนั้นนะคะ เป็นการโยงเส้นจับคู่ส่วนประกอบของต้นไม้ไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะต้นไม้ใช่
อันนี้เล่นเลยมันแล้วเล่นเลย
เดี๋ยวค่อยลากไปเลยลากไปเลยลากไปเลย เป็นเทนได้กี่ภาพแล้วครับ
นี่
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ต่อไปภาพของอะไร
ภาพของกิ่งไม้
นี่ภาพนี้สิ
โลกาแม่ไม่เอาเห็นเลย
ของอะไร เนี่ย ที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย ที่อยู่ใต้ดินเราเรียกว่าอะไรคะ
ลาก
ถูกต้องอ่ะ ลากเส้นมาหา ลาก อยู่ตรงไหนของต้นไม้
สี่
อ่ะ ลากเส้นไปหาเลยครับ เด็กๆสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ครบทุกคนนะคะ แต่ก็มีนักเรียนบางคนนะคะ ที่โยงเส้นได้ไม่ถูกต้อง แต่ครูเองนะคะ ก็ได้คอยชี้แนะให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นรายบุคคลค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กนะคะ ได้ทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการให้เด็กออกมานำเสนอใบกิจกรรมของตนเอง อธิบายว่าคำตอบของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ให้ครูและเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันตรวจสอบว่าเด็กเนี่ยสามารถทำใบกิจกรรมได้อย่างถูกต้องไหม เด็กเข้าใจไหมในสิ่งที่เด็กได้ทำกิจกรรมลงไปนะคะ หากพบว่าคำตอบนั้นเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะคะ ครูก็จะคอยให้คำแนะนำคอยชี้แนะอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เด็กได้นำเสนออีกหนึ่งครั้งค่ะ
หายหมดแล้ว
อันที่2คืออะไรคะ
ต้นไม้
อันที่3คืออะไรคะ
1 2 3 4เราโบต้นไม้
อันที่4คืออะไรคะ ตรงไหนเอ่ย
ล่า
เก่งมาก อันที่5คืออะไรคะ
1 2 3
ไหน อันนี้ดูดีๆ
ไม่ต้อง
อันนี้เหมือนกัน
ก็จะสร้าง
อันที่ 6สุดท้ายเลยคือไหนคะ
1 2 3
เรียกว่าอะไรอันเนี้ย
3
โอเค เก่งมาก ปรบมือ ซึ่งจากการตรวจใบกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ในหน่วยต้นไม้ที่รักเนี่ย ก็พบว่าเด็กสามารถทำใบกิจกรรมได้อย่างถูกต้องเนี่ย 8 คน แล้วก็จะมีอีก1คนนะคะ ที่ครูต้องคอยให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนะนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือรายงานผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามแผนการจัดประสบการณ์ในหน่วยต้นไม้ที่รัก เรื่องชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนพาณิชย์ชีวอุปถัมภ์ค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกุล วรอัศวโภคิน ดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ